เปิดผมดูเรียบร้อยสุกแล้วบ่
เรียบร้อยสุกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
พี่น้องโอ้
ไอถ่วนๆเลย ห่อนมือบ่
อ่อนบ่
อ่ะ นึ่งกินเองพี่น้องบ่เต็มถาดดอก สวัสดีได้แล้วบ่ สวัสดีค่ะ ยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ด อัน ไข่หนึ่งทรงเครื่อง อันสูตรของยายรวยเด้อผู้ใดสิเฮ็ดขายก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันเป็นแนวขายได้
คือ
เครื่องปรุงก็มีอันแป้งนัวก็มี ซอสเขียว ซอสปรุงรสแล้วก็มีรสดี พริกไทยคั่นตำเอาจังซี่ใส่รสพี่น้อง
แมน
ง่าย
แมน
วันนี้มาลงมือเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ กดติดตามกดซับตะไคร้ใบบักโหดบักนับนั่นเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อ
ไฟขึ้นบ่ไหมไฟขึ้นบ่น่ะ
ขึ้นอยู่
โอเคยาว
ตอกจังไดเนาะบาดทีนี้ให้บ่ได้เฮ็ดโดนล่ะ เขาเอามีดตัวมาเฮ็ดอ่ะ สันมีดมัน มีดแจ๊ะๆๆๆแล้วก็เคลียร์ๆ
ครับเพราะว่าเขาจะเอาเปลือกมันไว้ใส่คือเอา
เฮาสิเอาเปลือกเฮาก็ต้องพิถีพิถันจักหน่อยพี่น้องคันเฮ็ดแห้งบ่ได้ เฮาก็นี่เฮาก็แย่เข้าไปตีไข่แดง มันจังเทง่ายพี่น้องตีแห้งหลายหน่วยมันแตกเด้อ
อ๋อคนให้มันเป็นน้ำจังเทออก
มันอันนี้มันใจเย็นจักหน่อยอยู่เด้อนั่นเด้แตกละ มันก็เทร่องเพื่อเปลือกมันนั่น
เปลือกมันโลนลงไป
เพื่อเปลือกมันโลน หน่วยมันหักใส่นี่ไว้พี่น้อง
เปลือกมันโลน
เดี๋ยวเอามีดก้อนอันนี้บ่ทันใจ โอ้มีดฟันคือสิหลวงไงถือว่าดีเนาะ นี่เอา ทางนี้มันพี่น้อง
มีฟันไข่
ย่านมือหนักคือเก่าหั่นล่ะ
เอาไข่ออกมาปรุงครับแล้วก็เทกลับเข้าไปใส่เปลือกคือเอา เพื่อเขาจะเอาเป็นหนึ่ง
สิเฮ็ดขายก็ได้เด้อพี่น้องนี่ใช้เวลาแหน่จักหน่อย
ไข่ปิ้งเขาก็เฮ็ดแบบนี้นะครับเขานึ่งแล้วเขาเอาไปเสียบไม้อุ่นครับ
เสียบไม้อุ่นให้มันหอม
อุ่นทาน
นี่เขาก็แกะเปลือกมันออกสิพี่น้อง เฮ็ดให้ไข่แดงแตกซั่นมันเทยาก ครบแล้วพี่น้องเดี๋ยวกรองเปลือกมันก่อนเด้อ
กรองออก
เทียเปลือกมันลงหนีนะพี่น้อง
มันหยาดเปลือกมันค้างครับเขาต้องกรองออก
ต้องกรองเอาเปลือกมันออก กรองเปลือกมันออกก่อน เอาน้ำมาใส่จักเครื่องแก้วก่อน ใส่น้ำมันไข่มันจังบ่แข็งแห้ง
ไข่มันยังฟูครับเจ้านะ
จังค่อยฟูดี นี่ล่ะเฮา บ่ได้เฮ็ดขายเฮาเฮ็ดกินใส่เครื่องแก้วพอ
มันขายมันใส่หลายครับ
ใส่หลายนี่ย่านนั้นเหลือเปลือกไข่
เพิ่มปริมาณ
ย่านมันเหลือ
เอากองลายเทือน
เอาก็ใส่ซ้ำมันตัวบัดนี้ ใส่ซ้ำมันกองหลายเทื่อก็ซ้ำเฮาตีไข่ตัว
อ๋อ
<laughs>
ต้องตีไข่ไปนำ
เออตีไข่ไปนำตัวก็ดีตัว เฮาบ่มีเครื่องตีคือเขาเด้ เฮาใส่ส้อมตีมันนานแตก เปลือกมันพุ่นน่ะ
เปลือกข้าง
พุ่นน่ะเปลือกข้างคันเฮาบ่กรอง ก็ยำเปียกแล้ว
กรับกรับเลยครับ
เอ้ย
เปลือก
กรอบกรอบกรอบก่อนแล้ว ใส่เครื่องปรุงก่อนบัดนี้พี่น้อง
ขั้นตอนปรุงครับ ใส่หยัง
รสดี
รสดีครับ
รสห้าง
มันมีสูตรครับกะเอาครับ
กะเอาเด้อนี่ช้อนกาแฟ
บางคนมักเข้มบางคนมักจางบ่คือกันครับ
ใส่ช้อนหนึ่งซะก่อนเพราะว่ารสดีมันจะเข้ม
รสดีมันเข้มครับ
เออช้อนคือใหญ่แท้ล่ะ ใส่ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
แม่น
แล้วก็อันนี้ก็กะเอาดอกนี่พริกไทย
พริกไทยครับใส่ตามเฮามัก
กะเอาหน่อยๆ
คนก็มักกินพริกไทยหลายก็ใส่หลาย
แป้งนัวเฮาก็กะเอา
ผงชูรสครับ
พอ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้เฮาก็กะเอา
ซอสครับ ใส่น้อยเดียวเพราะมี รสดีอยู่แล้ว
มีอันนี้แล้ว
โอเค
บัดนี้เฮาก็ตีบัดนี้ตีไข่
ปรุงให้มันเข้าเครื่อง
ให้มันเข้าเครื่อง ตามใจชอบบ่มีสูตรดอกพี่น้อง
แม่น สูตรยายรวยพาจวดเหมือนเดิมครับ
เออ นี่เห็นบ่ตีไข่เฮาบ่มีเครื่องตีคือเขาเด้เฮาใช้ส้อมตีเอาเฮ็ดกินเนาะบ่แม่นเฮ็ดขายเนาะ
โอ้ คักๆใส่หม้อทอดเลย
ซิมก่อนบัดนี้
โอ้มีการซิมครับ
พอแล้ว เพราะว่าอันนี้มันไม่มีปากเท ก็เลยใส่ซ้ำอันนี้
ขั้นตอนต่อ แม่น ขั้นตอนต่อไปครับเราเตรียมเทกลับเข้าไปในหน่วยมันคือเก่า
แป๊บหนึ่งเด้อเอาแนวอันขูดพริกไทยออกก่อน พริกไทยอยู่ใต้ก้นมัน ต้องเทใส่บอกเด้อพี่น้องเด้อ มีบอกต่างหากเด้อ
เทใส่กระบอกเพราะเติมลงหน่วยไข่ง่ายครับ
เออ เต็มพอดีเห็นบ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่ามันหล่น
ล้น เอามาเต็ม
เออพอดีเลย แล้วก็ปิดไว้บัดนี้
สี่หน่วยบีบใส่เปลือกไข่ครับว่ะ ครับ
ป้าโธ่บ่ให้ได้ดังไฟอยู่เอาถ่ายคลิปตอนนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะ
ตอนใส่หน่วยมันแล้วมัน ตัดก้อนบ่
เออ ตัดก่อน
เปลือกวางไว้ก่อน
หาที่วางเปลือกก่อน กูนี่ก็ได้เนาะก็น่าสิเฮ็ดอัน
แล้วบอกให้ตัดใส่ซึ่งไว้ก่อน
เนาะ กูนี่ก็ปึกปึกเนาะ
แล้วเอามาตัดก่อนเอาเฮ็ดก่อนจังตัดไปว่า
มันก็เปื้อนตอนนี้เห็นบ่เนี่ยมือได้บาย
ค่าใครแล้วมันตัดจังได้นี่คือ
เออ ย่านแห่งย่านเปลือกมันแตกอยู่ติสำหรับให้ไข่ผู้ดีตัวนี้
อ่ะขั้นตอนต่อไปเฮา
ขั้นตอนต่อไปพี่น้องมาที่ไหน
เฮาจะให้ไข่เข้าไปขึ้นครับเอาเลย
ให้เข้าไปขึ้นบัดนี้ใส่หน่วยมัน
จะเป็นหนึ่ง
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันหล่น
ไฟนี่
หนึ่งท่านหนึ่งท่านว่าท่านได้ดังอยู่ว่าท่านได้เป็นคนดัง เดี๋ยว เดี๋ยวให้แล้วก่อนจังสิไปดัง
คนตามวันหลายแล้ววันดัง
เออ <laughs> ไอ้ผู้ติดตามหลายๆก่อนจังสิดังเด้อพี่น้องเด้อ
ก็บ่ได้หนึ่งง่ายแล้วครับ
เฮ้ยว่าท่านได้ดังเนาะ โอ้น้อยๆนี่มันก็คักแท้ๆเนาะ
ออกไปให้ล้นให้เต็มเลยครับ
เออ เออง่ายแต่ละเนาะ
เอาง่ายเนาะ
ตะกี้บัด
นี่ก็เอาซ่อนตักตัว
เออตะกี้ตักเฮียว่าซั่น
เออ
เออนี่มีอันนี้ใส่อันนี้บัดนี้แบบว่า
ตะกี้ต้องกรอกตรงซ้ำ
กอกต้มซ้ำเพราะว่ามันยามมันเหีย นี่สำบายบัดนี้เนี่ย ก็สิเอาไว้จังซี่นี่ย่านลืม ก็สิบ่เลี้ยงอะ ย่านบ่เห็นหุงมัน ว่าอันไหนมันเต็มหรือไม่เต็มนะ
แม่น
เขาเอาหลอดน้อยกว่านี้มาใส่หูมันน่ะนี่มันหูใหญ่
ครับหมอ ทานครับมันจังสิแซ่บ
หนึ่งทานหนึ่งแก๊สบ่ได้ดอกมัน
เดี๋ยวมันต้องใส่ไฟอ่อนครับ
มันต้องไฟอ่อน
อ่อนหนึ่ง
เพราะว่าทานเฮาจะหูว่าไฟกลางไฟอ่อนอันนั้นลีลงกับอ่อนแห้ง หนึ่งไว้รอเดือดเด้อพี่น้องบัดนี้ น้ำเดือดเฮาจังค่อยสิเปิดทุก10 นาที
เปิดไว้ให้ปูครับ
เออเปิดไว้ให้ปูมอันนี้รอหม้อเดือดซะก่อนเฮาจังค่อยสิเปิดฝาไว้
รอเบิ่งตอนสุกนะครับเด้อบัดนี้
แม่ตักไว้ เพราะว่าเวลาปอกมันจังบ่ฮ้อนมือ
เปิดผมด้วยเรียบร้อยสุก
เรียบร้อยสุกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
พี่น้อง โอ้
ไอหวนๆเลย
ยกไหวบ่ เปิดหม้อออก น้องอ่านท่านผู้ชมปิดคลิป
ฮ้อนมือบ่
ฮ้อนบ่
อ่ะ หนึ่งกินเองพี่น้องบ่เต็มถาดดอก
ว่าปิดคลิปไหม
บัดนี้แล้วเด้อพี่น้องบัดที่เนี่ย อัน สิลาเด้อบัดนี้พี่น้องยายรวยพาจวด Music Channel กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายก็ได้อ้าว มาปอกไข่เบิ่งมาเนี่ยจวดพร้อม
บอกมึงดู
ปอกไข่เบิ่งมันฮ้อนมือได้ล่ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ว่า นัวไหม
เออ จังสี่เลย
โอเคตรงนี้ละ
ทำนี่ละ
ส้ม
แซ่บแซ่บ